โซนแรกนะครับคือโซนพลังงานไฟฟ้า ที่นี่ทุกคนจะได้เรียนรู้เรื่องพลังงานไฟฟ้าให้แบบเข้าใจผ่านสื่อทันสมัย กับหุ่นยนต์อัจฉริยะสุดล้ำที่จะมาเล่าเรื่องพลังงานไฟฟ้าให้ทั้งสนุกและตื่นเต้นกว่าที่เคย ต่อด้วยโซนโลกใหม่ไร้คาร์บอน โซนนี้ทั้งสวยและน่าสนใจ มีมุมถ่ายรูปเก๋ๆ เกมสนุกและกิจกรรมที่ทำให้เราได้ทั้งความรู้และความเพลิดเพลิน
ยังตื่นตาตื่นใจ
อีกโซนหนึ่งคือโซนที่ให้ความรู้เรื่องพลังงานโลกนะครับ และอีกโซนที่ชอบนะครับคือสายน้ำแห่งความภูมิใจ และโซนสุดท้ายนะครับคือสายธารแห่งแสงสว่าง และปิดท้ายด้วยการเลือกซื้อของน่ารักกลับไปเป็นของฝากจากกฟผ.